เจอคนตั้งวงกินส้มตำบนรถไฟตู้นอน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์รูปถ่ายขณะเจ้าตัวอยู่บนรถไฟตู้นอน แต่กลับเจอผู้โดยสารเตียงข้างๆ ขนอาหารอีสานขึ้นมาตั้งวงกินกัน ทั้งที่เป็นตู้นอน และเป็นเวลานอนด้วย โดยผู้โพสต์ได้ระบุข้อความว่า เป็นตู้นอนแอร์ที่หอมและอบอุ่นมาก เอาให้สุด สากครกส้มตำต้องมาแล้วค่ะฟันแซบเวอร์ก่อนทิ้งท้ายว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเจ้าหน้าที่ประจำขบวนรถไฟก็เห็นแต่กลับไม่ห้ามแถมยังแซวคนกลุ่มดังกล่าวด้วยว่าโอ้จะกินหมดไหมครับและนอกจากกลุ่มดังกล่าวผู้โพสต์ยังเผยอีกว่ายังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ท้ายขบวนก็เอาไก่ย่างขึ้นมากินโพสต์ดังกล่าวตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งนอกจากจะตำหนิการกระทำของผู้โดยสารกลุ่มที่เอาอาหารขึ้นมากินว่าไม่มีมารยาทสร้างความเดือดร้อนรบกวนคนอื่นเพราะเป็นกฎของตู้นอนว่าห้ามนำอาหารที่มีกลิ่นแรงและสัตว์เลี้ยงขึ้นมาทว่าล่าสุดผู้โพสต์ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมหลังจากโพสต์กลายเป็นไวรัลแทนที่เจ้าหน้าที่ประจำขบวนจะมาขอโทษแต่กลับพูดจาเหน็บใส่ใกล้ๆตู้นอนของเขาในลักษณะไม่ดีด้วยตั้งแต่เมื่อคืนซึ่งเจ้าหน้าที่พูดว่าคนโพสต์เป็นผู้ชายไม่รู้เป็นกระเทยหรือเปล่าและพอตอนเช้าก็ยังพูดให้ได้ยินอีกว่ากระติบข้าวเก็บหรือยังรู้หรือเปล่าเมื่อคืนมีดราม่าก็มันไม่มีตู้เสบียงให้ทำยังไงมันไม่ผิดหรอกก็แค่กินข้าวในช่วงเริ่มเดินทางเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ